สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้เจ้ใหญ่ชวนกินมาอีกแล้วจ้าวันนี้มากับเมนูรสแซ่บๆนะคะเมนูรสแซ่บๆมาพร้อมกับ ปลาหมึกจ้าวันนี้มาพร้อมกับปลาหมึกสดๆกรอบๆก่อนไปทำเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจเจ้ใหญ่ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย พริกแห้งจ้าใส่ลงมาเลยจ้า กระเทียมใส่ลงมาเลยจ้าผงชูรสเล็กน้อยลงมาเลยจ้า ตำให้ส่วนผสมทั้งสามตัวนี้เข้ากันเลยนะจ้าโขลกโขลกโขลกเลยจ้าให้ละเอียดเลยนะจ้า หลังจากนั้นใส่กุ้งแห้งลงมาเพิ่มความหวานนัวเลยนะคะโขลกให้ตัวกุ้ง เข้ากับพริกกระเทียมเลยจ้า ใส่มะเขือช่อหรือมะเขือลูกเล็กๆลงมาเลยนะคะใส่ทั้งลูกสีเขียวสีเหลืองสีแดงเพิ่มสีสันรสชาติเลยนะคะ ตัดใส่ลงมาเลยจ้าอันนี้มันลูกใหญ่เราจะผ่าครึ่งนิดนึงนะคะแต่ถ้ามันเป็นลูกเล็กๆเราก็ ใช้ ใส่ลงมาทั้งลูกเลยนะจ๊ะเสร็จแล้วใช้สากตำเลยจ้าตำให้เนื้อมะเขือเทศมันแหลก ให้น้ำมันออกมาเลยนะจ๊ะเราจะทำ น้ำตำไว้ก่อนนะคะใส่น้ำตาลปี๊บลงมาเลยจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะใส่ลงมาเลยจ้า โขลกให้น้ำตาลละลายเข้ากับพริกกระเทียม และกุ้งแห้งที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะจ๊ะนี่จ้าออกมา สีสัน รสชาติหอมแล้วนะคะตอนนี้ หอมมาก ตามด้วยน้ำปลาร้านัวนัว นัวนัวลงมาเลยจ้าสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะใส่ลงมาเลยจ้า หอมมากนะจ๊ะตอนนี้ใส่ลงมาเลยจ้า มะเขือเทศใส่ลงมาเลยจ้ามะเขือเทศมะเขือเทศหั่นลงมาเลยลงมาเลย มะเขือเทศแล้วก็ตามด้วยมะกอกมะกอกมันๆเก็บจากต้นมาเลยนะคะใส่ลงมาเลยจ้าประมาณครึ่งลูกนะคะถ้ามันลูกใหญ่แต่ถ้าลูกเล็กๆใส่ลงมาทั้งลูกเลยนะคะจะได้ รสชาติที่อร่อยมะเขือเปราะหั่นลงมาเลยจ้า มะเขือเปราะประมาณหนึ่งลูกนะจ๊ะใส่ลงมาเลยจ้า โขลกจ้าตำอีกรอบหนึ่งนะคะให้เครื่องปรุงต่างๆเข้ากัน ใส่มะนาวลงมาเจ้ใหญ่ใช้ที่ประมาณสามซีกนะคะ บีบลงมาเลยจ้า หนึ่ง มะนาวสอง <laughs> ใส่เปลือกมันลงไปเลยนะจ๊ะโขลกอีกครั้งหนึ่ง ให้ตัวน้ำมะนาวมันเข้ากันกับเครื่องปรุงนะคะตอนนี้ หลังจากนั้นใส่ถั่วฝักยาวลงมาเลยจ้า ใส่ลงมาเลยจ้าถั่วฝักยาวๆเพิ่ม สีสันสวยงามนะคะแครอทจ้า ผักชีฝรั่งใส่ลงมาเลยค่ะ ใส่ลงมาตามชอบเลยนะคะ โขลกคลุกเคล้าให้ส่วนต่างๆเข้ากันอีกรอบนึง ตอนนี้ หอมมากชิมรสชาตินะคะ ถูกใจแล้วเราก็จะใส่ ใส่อะไรเอ่ย <laughs> วันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ ใส่ปลาหมึกลวกลงมาเลยจ้า ปลาหมึกลวกสดๆกรอบๆเลยนะคะ วิธีการล้างปลาหมึกเจ้ใหญ่ก็มีทำคลิปไว้แล้วนะคะ ไปติดตามดูกันได้นะจ๊ะ ตักใส่จาน ตักใส่จานเลยจ้า จานก็จัดด้วยผักสีสันสวยงามนะคะ วันนี้เสร็จแล้วตำเกาเหลาปลาหมึก จากเจ้ใหญ่ชวนกินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ ตกแต่งด้วยปลาหมึกที่เราลวกไว้อีกนิดนึงเพื่อความสวยงามนะคะ นี่จ้าหน้าตาออกมาน่ารับประทานมากหอมมากจ้า ตอนนี้มาจ้ามาจ้าเพื่อนๆมาทานกับเจ้ใหญ่นะคะ จานใหญ่ๆเลยจ้า อืมปลาหมึกกรอบๆไม่มีกลิ่นคาวเลยนะจ๊ะ ไปทำตามสูตรกันได้นะคะ มะเขือเทศ ถั่วทานกันนะจ๊ะ วันนี้เจ้ใหญ่ชวนกินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมที่ช่องเจ้ใหญ่ชวนกินชวนเที่ยวอย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า